อังอ้อแรงใจนั่นว่าจะนั่นว่าจะนั่นให้ต้นมาแคบต้นมาแคบต้นมาแคบโอไปเตาน้อยไปเตาน้อยเจ็ด
ต่อไป
สิบแปด
ต่อไป
สิบเก้า
ต่อไป
สิบห้า
สิบเก้าเศร้า
<laughs> สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวลีจะพาอ่าพี่น้องทุกๆคนนั่นไปเยี่ยมยามเนาะน้องอ่าน้องนุ้ยเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีผู้ใจบุญเพิ่นอ่าอยากซื้อนมให้กับน้องนุ้ยกินเนาะบ่าวลีก็เลยได้ซื้อนมแล้วก็จะเอาเมื่อมอบไปกับน้องนุ้ยไว้กินก่อนไปโรงเรียนเนาะก็คือมีน้องนุ้ยแล้วก็อ่าน้องเนียมเนาะเป็นน้องชายของน้องนุ้ยหั่น เนาะเดี๋ยวนี้เองบ่าวลีก็ได้ซื้อ นมแพ็คหนึ่งไว้เป็นเทียบพอละเนาะพี่น้องเนาะ อ่านะ นี่เนาะ เป็นนมแลคตาซอยเนาะพี่น้อง อ่าโอเคพี่น้อง เฮาอ่า ออกเดินทางไปเบิ่งน้องนุ้ยพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้ก็เป็นตอนแลงๆคาดว่าเขาเจ้าจะเลิกโรงเรียนแล้วล่ะโอเคพี่น้องเฮาก็ไป อ่ารับชมพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาที่กันของน้องนุ้ยเป็นเทียมห้อยละ แหมจะมีหัวหมดแล้วเนาะพี่น้องทาง ทางด้านหลังมีหัวหมดละ <laughs> นะ โอเคเนาะเฮาเข้าไปหาน้องนุ้ยอยู่ในเฮือนเนาะพี่น้องเฮ้ยนี่ๆมาแล้ว สบายดีนุ้ยสบายดีไหม
สบายดี
พนมมือเลยเออสบายดีงามๆมึงหนู
สบายดี
<laughs> เอาส่งมานุ่งให้น้องดิ ส่งมานุ่งให้อันเท่าเนียม เมื่อ
นี่ว่าแม่แม่มันบ่เอา
ฮะ
ที่คือมันแม่
นุ้ยไปหยังมาเด้
แม่อีนี่ไปไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนมา
อืม
หากันเลยโรงเรียนมาเดี๋ยวนี้
อืม
อ๋อ
เขามันมือนั่นเขาบ่มาโรงเรียน
บ่มา เป็นอะไรม่วนแล้วบ่ไปโรงเรียนม่วนบ่
มา ตาม่วน
ม่วนครูครูสอนให้เฮ็ดหยังแด่
ครูสอน ครูสอนเด็กตาตาตาทุ่ง
นะครูก็สอนฟ้อนบ่
สอนฟันอันนี้
ฟ้อนอะไร
อันนี้
ห้องเพลงใดห้องเพลงใด
ฟัน
เพลง
เมื่อเพียงฝนตกแทงมา
ลองลองห้องมึงดูเปลี่ยนบ่
มาเจียง ฝนตกแทงมาแทงมาหอยหน้าขอยหึงหน้าขอยหึงหน้าขอยหึงให้จ้างขอยเปียกจ้างขอยเปียกจ้างขอยเปียกให้เสื้อขอยเปียกเสื้อขอยเปียกเสื้อขอยเปียกโอแมงตะเตา
<laughs>
ออกลูกทางล่าง จากแมงยังอ้อแมงเจนั่นว่าจะนั่นว่าจะนั่นให้ต้นมาแคบต้นมาแคบต้นมาแคบโอไปเตาน้อยไปเตาน้อยไปเตาน้อยมาเต้นกับควายเต้นกับควายไอ้ควายเดี๋ยว
<laughs> โอ้เก่ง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 แท้ไปโรงเรียนได้ห้องเพลงแน่เนาะแม่อาจจะเอานมมาให้กินมื้อนี้น่ะ
เอ็ดไอ้คู่อ่อนเพียง
ไปครับไปเฮือนไป
ขึ้นมาหนึ่งเอ็ดอันคู่อ่อนอีเพียง
น่ะครับไปเฮือนไป
มาม่ารอตะไวป่าบ้า
เยอะทำไมป่าไอ้บ้านเราทำไมป่าคิวตาหบตาแห่น
นี่ เขาปิดกัน
พอดีฝนก็ย้อยๆเนาะ
หาจุด มาเอาใจจับมา
ปัดนี่ <coughs> เอ้ย
โอเตลักรูปนี่
ฮะ
โอเตลักรูป
โอ้เก่งแท้เนาะไปโรงเรียนเนาะ พอเด้
พ่อก็ยังบ่อยู่
กินดี
ไปซอกของกิน
อืม
อ๋อ
โดย
เอ
อีเราดื้อ
อ เออตกจื้อเนอะ
ไอ้นี่คนขนม
โดย
พอไปซอกของกินเนาะ
โดย
ครูไปโรงเรียนครูก็สอนบ่โดยน่ะ
โดย
สอนเนาะ
โดย
สบายดีไหม
สบายดี
สบายดี
อ่าสบายดีไปยังมามื้อนี้
อีแม่ก็อยู่ล่ามื้อนี้มื้ออยู่พัก
โอ้
เออ
ยัง
ตัวลักรูปลักริมมาติ
บ่มีเวียกมีการยังมีติอยู่ซอกผักซอกไม้กิน
น่ะ
พักผ่อนอยู่นี่มื้อนี้ก็ฮอดยามเขาเกี่ยวเข้านาก็ได้ไปนาเขาซุมื้อเลย
<laughs> น่ะ
เลย
อ่า แต่นี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มเกี้ยวแล้วเนาะ
เจ้า
เนี่ยบ่ได้ไปโรงเรียนแท้เนาะ
นี่เส้นให้มันไปส่งฮอดพุ่นนี่แม่กลับมามันก็ย่างมาผู้เดียวบ่อยากเข้า
<laughs> บ่อยากเข้าจ้ะ
มันยังน้อยได้ยังบ่ฮู้หยังวันนี้
มีแต่นุ้ยเนาะนุ้ยเข้าแล้วเนาะ
มีแต่นางนุ่ยนี่ด้วยแล้วเนี่ยโอ้
โดย
เออเสามันยังเสามันยัง ตะกี้ยังห้องเพลงอยู่
โดย โดย
<laughs> นุ้ยช่วงนี้บ่ได้ไปหาเนาะหาหยังแล้วติ
โดย
บ่ล่ะบ่ได้ไป
โดยบ่ได้ไป
เข้าเฮียนโอ้
เบิ่งพี่เอาเบิ่งพี่เอาเบิ่งพี่เอา
ดำตะกี้โอ้
บ่ได้ไปบ่ได้ไป
เออ เข้าโรงเรียนเนาะ
เขาเงียน
โดยเลยโอ้
เข้าทุกมื้อ
โดย
อ่าฮู้กอไก่ขอไข่แล้วบ่
ขอไข่ขอไข่
ลองลองเว้าเนาะ
ขอไข่ขอไข่โอ้โอ้เพื่อน
กอไก่
กอไก่
ขอไข่
กอไข่
คอควาย
กอควาย
ที่ไงเกิดหัว
งองัว
งองัว
จอจอก
จอจอก
สอเสือ
จอเสือ
ต้องเว้าให้มันได้เด้อเฮียนเด้อ
โดย
อ่าเฮียนให้มันได้กอไก่ขอไข่ฮอดฮอเฮือนพุ่น
โดย
เออ ห้องเพลงก็เป็นแล้วกอไก่ก็ต้องเป็นบัดน่ะแล้วก็นับเลขนับเลขเป็นบ่
หนุ่ยตกมาโอนล
นับเลขน่ะ
นับหนึ่งสองสามทั้งสิบเดือนได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ต่อไป
สิบแปด
ต่อไป
สิบเก้า
ต่อไป
สิบห้า
สิบเก้าเศร้าไอ้
<laughs>
เก้า
แล้วจะเศร้าเป็นหนังเหรอ
มาเราต้องตามมา
เยอะไอ้รอดแต่ไม่ป่า
เก่งแล้วนับซ้ำนั่นเก่งแล้ว ใช้เสียหนุ่ยไหม
รอดไม่ป่าป่ามันเฮียน
เออใส่ใส่แบบอ้ายนี่
โอ้รอดแต่มัน
เออ
เ
มาอ้ายใส่มา
มาแต่ง เออเออนี่เรามันไอลี่โอ้
ไปโรงเรียนทุกมื้อทุกมื้อแล้วเนาะ
โดยเดี๋ยว
อ๋อ ก็คือเดี๋ยวนี้อันมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากฝากเงินมาให้ซื้ออันนม ซื้อนมมันมาให้อันน้องนุ้ยกับเท่าเนียมกิน
โดย
อันเจาะนมให้ลูกกินนะเราให้เราอยากกิน
เลยคือแล้วเนี่ยรอดแกรอดเอง
เอาไป
เงียบกันมาแต่ เจียงเจียงมาแต่ง เนี่ยมีแต่ยึดเล่นกันกันเนี่ยมาแต่งอ้วนกัน
อืม
เออ
อ้อมา
ดูดูมาแต่งนี่
อุตมือตะกี้
นุ้ยเวลาที่ไปโรงเรียนตอน
อุตมือก็ยัง
กี่กำเงิด
เช้า
มี
เต้ากำเงิดหู
เนี่ย เวลาที่ไปโรงเรียนตอนเช้านุ้ยก็กินป้องนึงนะ
อืม
กินป้องนึงแล้วก็ไปโรงเรียน
ด้วย ด้วย
โดยเออ
แต่ละมื้อก็กินแต่ละปองแต่ละปองตอนเช้าเนี่ย
ด้วย
สมองจึงสิดี
ด้วย
เออ
เป็นมือคนจะนี่เป็นคนใต้คืนลูก
<laughs>
อุตมือมาเจตะกี้เออจากนี้แหละ
อืม
คนเก่ง
เออกินบ้างเนาะ
มันอุ่นไอเด้หมดหมดไม่ต้องอุ่นไอเด้
<laughs> ขอบใจเด้อ
โดย
อ่าเอากินมานี่นะ แซ่บบ่เนี่ย เนี่ย
แซ่บล่ะ
เอาเฮียง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บล่ะ
เชีย
แซ่บ ยกปวดเด้
นึกว่านึกว่าวันไอเลย
เออ <laughs> เก่งแท้
กินเลย
ไปอ้วนแฮม
นุ้ยกินมั้งเนาะ
อ้วนแฮมเนี่ย โอ้แดงcái chạc lưng mơ chạc lưng kiaไอ้กี่นี่
อืมใช่
<laughs>
กูกินนี้ป้องกู
อืม
เออดูเลยนุ้ยดูเลย ดูเบิ่งดูให้ผู้ใหญ่เพิ่นเห็น
ดูดูกอยโอ้ ดูกอยให้เหลือตวดอุ่นcái
อืม
sinh người đó ô ตวดsinh
เอ
ngườiเกิดđó โอ้
อ แซ่บบ่
เจ็บ
แซ่บเนาะขอบใจเพิ่นเด้อ
อืม ขอบใจเนอะ
ใจ
ขอบใจเด้อ
ใจเนอ
แดงโอ้น้ำตีกาโล
ขอบใจหลายๆ
ใจเนอ
ขอบใจเด้อ
อ่า
ใจเด้อ
ก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญหันแม่เขาฝากเงินมา
เจ้า
ให้ลูกกันซื้อนมมาให้สองเด็กน้อยกินนี่แหละให้น้องนุ้ยครับ เท่านี้มัน
เออ
เพิ่นฝากมาหกร้อยบาท อ่าเพิ่นอยู่ทาง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เออ
อ่า ก็คือทางแม่มาริซอนแล้วก็แม่ลินดา ชื่อเพิ่นนั่นน่ะ
โดย
นะเพิ่นฝากมาหกร้อยบาท แล้วอันหกร้อยบาทมันถึกเป็นเงินลาวนี่หนึ่งแสนกับเก้าสิบสองพัน
โดย
แล้วลูกไปซื้ออันน่ะนมนี่หนึ่งแก๊สก็หมดอยู่หนึ่งแสนกับห้าพันกีบ แล้วยังเหลืออยู่แปดสิบเจ็ดพัน จะเอามาป้าไปให้แม่ไปให้น้องนุ้ยเขาเจ้าไปโรงเรียนไปหยังก็จับไป ใส่จ่ายมันอย่างนี้แหละ
มากูจะขมูล
เออ แล้วยามนี้แม่ก็บ่สร้างเฮ็ดจะได้บ่บิดบ่แบงน้องจะก็ไปโรงเรียนก็ทันแต่เงินนี่แม่ก็บ่
มา มาเรา
อืมแม่นนะ
สร้างเฮ็ด
มากูเรา
ไปช่วยเขาช่วยพี่น้อง
นุยอาตมันกูเลยมาเนมามาขานเลยจากนี่
เขาก็ให้เอาเข้าหั่นเขาเปลือกแม่ก็ได้ซี่แล้วก็ได้ดำเล็กดำน้อยก็ขายดำสมมุติได้สองลูกเขาก็ขายโลหนึงให้มันเอาโลเท่า
กูยาม
อืม
ได้โลสี่พันห้าพันเด้ข้าวสาร
เนาะ บาทเฮาไปซื้ออยู่โรงสีนี่โลหนึ่งแปดพัน
ยังว่าเนาะไปไปอีแม่บ่มีนี่ไปซื้อน้ำข้าวเขาก็เลยโลแปดพัน
อืม
ปอนแต้มไปเสียถือ
บัดนี้ก็ว่าบ่มีกับอันมีดำเล็กดำน้อยบิดแบ่งให้น้องจังได๋โอ้
อืม เป็นย้อนเฮาเฮามีน้อยแล้วเขาซื้อแล้วเขาไล่ราคาถูกเนาะ
ไปโรงเรียน เจ้า
มันเขามีหลายแล้วเขานั่งขายฉะนั้นแล้วเขานั่น นุ้ย
ปัน
นุ้ยพี่นางพี่ก่อน นั่นก็คือ
ติงติ๊กติ๊กกันนี่ติ๊กกันนี่
เงินจำนวนหกร้อยบาทนะพี่น้องเฮาไปอ่าเป็นเงินลาวก็ถืออยู่หนึ่งแสนเก้าสิบสองพันเฮาไปซื้อนมนี่หมดไป
อย่าไปเตะมัน
ติ๊กตะกี้ก็เอือกที่
อ่าแสนกับห้าพันยังเหลืออยู่นี่
เอาไป
ยังเหลืออยู่อ่าแปดสิบเจ็ดพันกีบเนาะพี่น้องเนาะเฮาจะมอบให้แม่น้องนุ้ยไปให้อ่าน้องนุ้ยหั่นไปโรงเรียนซื้อขนมซื้อหยังเอาไหม
เอาเจอมัน
ขอบใจเด้อ
อ่า โอเค
ใจเด้อ
อื
<laughs> เว้าเว้าม่วนๆนะขอบใจเด้อเสียว
ม
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อแม่เสียว
ขอบใจเด้อแม่
ทางสวิตเซอร์แลนด์
ทวิตแลนด์
ที่ส่งเงินมาซื้อนมให้ลูกกิน
ที่ส่ง
น้อยเอาก่อนหน่อย
ซื้อขนมให้ลูกกิน
น้อยเอาก่อน
แดมมาแดมมาแดมเรีย
เต็มบ่แทนเต็ม
เอาก่อนเอาก่อนอ่ายท้ายแล้วก่อน
ดีดีใจนำแม่แม่ฝากเงิน
เรียกจะไง
ส่งมาให้นำไอลี่ไอลี่ซื้อนมฝากให้ให้น้องนมมาส่งให้น้องนุ้ยกินล่ะนี่โอ้
ขอบใจแม่
อ่า
ขอบใจเอลี่
ไอลี่ไอลี่โอ้
<laughs>
ไอลี่
อ่า
เออไอลี่ได้ซื้อนมมาซื้อให้ให้น้องนุ้ยกิน
ไอลี่ได้ซื้อขนมให้นางนุ้ยกิน
เออขอบขอบใจ
น้องนุ้ยสิตั้งใจเรียน
ขอบอกใจคนนี้ไม่ไปแค่เฮียน
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจโอ้
ตั้งใจ
อ่าเป็นคน
เฮียนหนังสือ
เฮียน หนังสือ
เปิดฮี
อ่า
ตั้งใจเรียนหนังสือให้มันให้เฮาฮู้เด้อโอ้
ให้เฮาฮู้
อ่า
เออดีใจนำท่านบุญผู้ใหญ่ ได้ส่งเสริมน้องนุ้ยแล้วเด้อโอ้
ดีใจ ได้สั่งเชิญไอ้นุ้ย
เออลดเยอะเหลือเกินเด้อวะ
โอเคเอาแม่ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนะ
ได้สั่งเชิญไอ้นุ้ย
อ่าขอบใจเด้อท่านบุญผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยน้องนุ้ยนี่ให้มันอยู่ดีมีแห้งให้มันได้
อืม
เรียนหนังสือให้มันได้ฮู้ได้เก่งเป็น เจ้าเป็นนาย
เนาะ
คือท่านบุญผู้ใหญ่ ใจดีขอขอบใจ
เจ้าเจ้าเนียมเนียมขอบใจได้เนียมขอบใจเบิ่งดู
แต่แต่ก็
ขอบใจ
แต่งขอบใจ
ขอบใจเน้อล่ะ
เอานมให้ไหม
ใจเดียม
โอ้เหนียง
สมุยนี่
เอาเอาเอาของอ้ายก่อนเนาะ จับไว้ เออเอาอันดูดนะฮะ
ยอมเลย
ขอบใจวันนี้ขอบใจเพิ่นมึงดู
ขอบใจเนอะล่ะ
อ่า
เออ
อุนดีปูฮะ
อืมที่กินนี่ผู้ป่าแต่ป่ามันอายก็เปิ้น
โอเคเนาะแม่เนาะลูกก็อ่าเป็น อ่าสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นแหละแล้วก็
ไปดูมอดเราปะดูดูเดียว
นำเอาจำนวนเงินที่เพิ่นส่งมามามอบให้กับน้องนุ้ยกับเฒ่าเนียมไว้ได้กินขนมไว้กินนมมันแหละเนาะก็โอเคก็
โดย
ถึงว่ามันจะเป็นเงินจำนวนน้อยแต่ว่ามันก็ อ่ามีความหมายเนาะเป็นน้ำจิตน้ำใจมาด้วยจิตด้วยใจมาด้วยความฮักแพงนั่นแหละ
โดย โดย
เนาะเฮาก็ตั้งแต่สวิตเซอร์แลนด์มาฮอดประเทศลาวเนาะมันก็บ่แม่นของธรรมดานะแม่เนาะ
โดย โดย
โอเคเพราะฉะนั้นอืม
แม่ก็ดีอกดีใจโอ้แม่ก็คิดฮอดหาลูกโอ้เป็นหยังลูกบ่มาหา
อืม
อีแม่ได้กับน้องหนุ่ย น้องหนุ่ยอยู่เศร้าสามมื้อมันก็คิดดูลูกหันหุ
อืม
แม่ยังได้ไอ้ลี่ให้มาหันดูมัน เว้าเฮิงปากเฮิงทำเฮิงมามันจะให้ซะ
ก็คือตะกี้เอ้ยเห็นแลนใส่เลย
<laughs> ดู
อ่านี่เนยว่าซั่นอ้ายสิได้กลับก่อนเด้อนุ้ยเด้อ
ล่ะ
ดอก
บ่
บ่นะ
บ่ให้กลับ
หยุดยากเลย
บ่ให้บ่ให้บ่กลับดอกบ่กลับดอกสิอยู่นี่โอ้ ได้ไหมเด้อ
เด้
อ่าสิได้
อล่ะขอบขอบใจหลาย
กับเพื่อนขอให้ครอบครัวอยู่ดีมีแฮงให้น้องนุ้ยเท่าเนียม
เด้อ อืม
อ่ามีความสุขความเจริญ แน่น้องนุ้ยเอาเอานมให้เนาะนี่พี่น้อง
กับน้องนุ้ยดูต้นเอาไว้ลี่หัน
เฮา เฮาสิขอบกลับแล้วก็เพิ่นสิให้นะบ่ต้องให้ว่านุ้ยนุ้ยก็ตั้งใจเรียนมื้อหน้าอ้ายสิมาใหม่เด้อ
กี้
โดยแม่
ดึมาให้เอากันห่มมันนี่แม่ก็ซื้อกันห่มมาให้จะมันเอาไปจะได้หูก็หักดูนี่มันก็ควงเอาเติมให้แม่
อืม อืม
ไปซื้อเอาอีกเออแม่ซื้อเอาย่างซื้อ
อุจิติกดแน่ฮะ
อืม
อิว
แม่ละเออเบิ่งเบิ่งยันเข้าเกี่ยวเข้านาเกี่ยวหยังมื้อหน้าแม่ก็ไปจ้างได้เงินก็ซื้อให้ลูกเอาเติม
อืม
จึงดีใจได้ไปโรงเรียน
อืม
นุยในใน
อืม
โอเคเพราะฉะนั้นลูกจะได้ขอตัวลาก่อนซั่นก่อน
ในแต้ม
เออขอบขอบใจเด้
เด้อขอมาขอบใจละอ่ะให้อยู่ดีมีแฮง
อท่านผู้ใหญ่
นุ้ยบ๊ายบายไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบายบายบายบ๊ายบาย
อ่าเนี่ยบ๊ายบาย อ่า
เออ บายโอ้
ปอกเด้ออ่
บ๊ายบา
เอ
า
ย
อ
บ๊ายบาย
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นอันสำเร็จเนาะในการอ่าเอา อ่านมเนาะเอานมมาให้อ่า น้องนุ้ยกินเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่าเป็น อ่าน้ำจิตน้ำใจเนาะของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์เนาะก็คือแม่ฮักของบ่าวลีเนาะ อ่า แม่ของบ่าวลีเนาะก็คือทางแม่มาริซอนแล้วก็แม่ลินดาเนาะบ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ขอให้ร่ำให้รวยเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีอ่าขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหมดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้หั่นเนาะพี่น้องอ่าบ่าวลีก็ได้ของฝากเนาะก็คือเป็นข้าวห้างพี่น้องข้าวห้างนี่เป็นของอ่าหน้าหน้าของน้องตอมกับน้องแต้มที่เพิ่นเอามาให้บ่าวลีเนาะเพิ่นเห็นบ่าวลีมาหาน้องนุ้ยเพิ่นก็เลยว่าไปเอาข้าวห้างนี่มาให้บ่าวลีเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบใจทางอ่าหน้าของน้องตอมน้องแต้มหลายๆเนาะพี่น้องแต่มื้อนี้เฮาบ่ได้มาหาน้องตอมน้องแต้มเนาะแต่เพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นก็มามาหาแล้วก็สีข้าวข้าวห้างก็คือเป็นข้าวไหม้นะพี่น้องเนาะมันจะหอมๆเวลาเฮานึ่งกินเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอขอบใจพี่น้อง